สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญนภาสายสมุทร รหัส 52P148025 ห้อง A โปรแกรมวิทยาศาสตร์ทั่วไปกลุ่ม 6 ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอนค่ะ หลักการ ก็คือสามารถช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้รวดเร็ว และเรียนรู้ด้วยตนเองได้ตามความสามารถของผู้เรียน ความสามารถในการใช้งานทางการศึกษาด้านอื่นๆ เช่น งานการบริหาร งานการสอบ งานการประเมินผล นิยาม การจัดการเรียนการสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน หมายถึง การนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อช่วยขยายขอบเขตความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียน และความสามารถในการสอนของครู ตัวบ่งชี้ มีบทเรียนคอมพิวเตอร์ ผู้สอนสร้างขึ้น ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ผู้สอนมีการชี้แจงวัตถุประสงค์ เมื่อเรียนจบบทเรียนผู้เรียนจะได้รับการทดสอบ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือการจัดการเรียนการสอนทางไกล หลักการช่วยทำให้การสื่อสารไร้ข้อจำกัดในเรื่องของเวลาและระยะทาง นิยาม การจัดการเรียนการสอนทางไกลหมายถึง การสอนที่ผู้เรียนและผู้สอนอยู่ต่างสถานที่กัน แต่สามารถติดต่อสื่อสารมีปฏิสัมพันธ์กันได้ในกิจกรรมต่างๆ การเรียนการสอนได้ ด้วยการใช้สื่อและเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆค่ะ ตัวบ่งชี้ ผู้สอนและผู้เรียนจะต้องอยู่ต่างสถานที่กัน ผู้สอนมีการถ่ายทอดความรู้ผ่านทางสื่อมวลชน หัวข้อต่อไปนะคะก็คือการจัดการเรียนการสอนผ่านเครือข่าย World Wide Web หลักการเป็นแหล่งทรัพยากรสารสนเทศที่กว้างขวาง บุคคลทั่วทุกมุมโลกสามารถเข้าถึงข้อมูลและใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้ได้ค่ะ นิยาม การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ World Wide Web หมายถึงการออกแบบการเรียนการสอนโดยการจัดห้องเรียนเสมือนจริง ที่จำลองสภาพชั้นเรียนปกติเป็นช่องทางในการสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียน ตัวบ่งชี้ คือ ผู้สอนมีการออกแบบการเรียนการสอน โดยมีการวิเคราะห์และกำหนดเนื้อหาสาระ แนวคิดวัตถุประสงค์ และสร้างเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ต โดยทั่วไปจะมีองค์ประกอบที่สำคัญย่อยๆ ดังนี้ค่ะ 1. ส่วนของโฮมเพจ 2. ส่วนของช่องภาพรวมรายวิชา 3. ส่วนของบทบาทและหน้าที่ของผู้เกี่ยวข้อง 4. ส่วนของกิจกรรมที่มอบหมายให้ทำ 5. ส่วนของการประกาศข่าว ส่วนหัวข้อใหญ่ก็คือ ผู้สอนจะมีการปฐมนิเทศผู้เรียน ผู้สอนมีการสำรวจความพร้อมของผู้เรียน ผู้เรียนดำเนินการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนมีการทำการสอบเพื่อประเมินผลการเรียนรู้ โดยผ่านเครือข่าย ต่อไปนะคะก็คือการสรุป ปัจจุบันหลักการและแนวคิดในการจัดการเรียนการสอนที่ได้รับความนิยมมีอยู่เป็นจำนวนมาก แม้ว่าความนิยมจะเป็นไปทางด้านการยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าครูจะสอนโดยยึดครูเป็นศูนย์กลางไม่ได้ดังที่หลายคนเข้าใจ ความจริงแล้วครูควรที่จะเลือกหลักการและวิธีการที่เหมาะสมกับลักษณะเนื้อหาสาระและวัตถุประสงค์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะออกมารายงานเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ